สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาใช้ ตะกอนที่เหลือจากการทำน้ำแม่ปุ๋ยนะคะ เราทำน้ำแม่ปุ๋ยไปแล้ว นะ บางคนที่เข้ามาใหม่จะงงนะคะ น้ำแม่ปุ๋ยมาจากอะไร แล้วก็มีหลายคนขอซื้อหน่อยค่ะป้ากิ๊ก น้ำแม่ปุ๋ยมีไหมขอซื้อหน่อย <laughs> แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปนะคะ นี่คือการผสมน้ำแม่ปุ๋ยป้ากิ๊กไม่ได้ขายน้ำแม่ปุ๋ยก็คือปุ๋ยที่ซื้อไปนั่นแหละ ก็จะมีฮิวมัสนะคะ มูลค้างคาว
บอกปริมาณด้วย
น้ำ นะ อันนี้ส่วนผสมก็ดูเอากันแล้วกันนะ อยู่ในนี้หมด ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยก็ได้ เราจะได้ไม่ต้องเติมทีหลัง แต่ถ้ายังไม่ใส่ก็เติมทีหลังได้ เวลาจะเอามาใช้นะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน ตักน้ำใสๆเอามาเก็บไว้ใช้นะคะ เวลาจะใช้เราก็ เอามาเติมน้ำนะหนึ่งต่อสี่น้ำแม่ปุ๋ยหนึ่งส่วนใส่ ใส่น้ำเปล่าสี่ส่วน ก็เอามาผสมรสทีนี้การเติมน้ำเราตักน้ำใสไปจนหมดแล้วตกตะกอนอยู่ที่ก้น เราก็เติมน้ำไปอีกใช่ไหมคะ คนอีกแล้วก็ตกตะกอนก็เอาไปใช้อีก พอสี่ห้าครั้งเราก็มาเติมปุ๋ยอีกครั้ง ทีนี้นานๆเข้าอาจจะเป็นเดือนสองเดือน เราก็จะตักเนี่ยถ้าตักน้ำใสไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอาขี้โคลนตรงเนี้ยที่อยู่ตรงก้นถังก็เป็นปุ๋ยอยู่นั่นแหละแต่อาจจะจืดบ้างแล้ว เราเราอยากจะเปลี่ยนใช่ไหมคะเราก็ไปตักเอามาใช้ให้หมดก่อนเนี่ยเอามาใส่ตาม กระถางผักของเรา นะคะ อันนี้ไม่เข้มข้นแล้วล่ะเพราะเราเอาน้ำใสๆไปใช้บ่อยมาก เราก็เอามาเติมในเนี้ยได้นะคะ ใส่พริกใส่มะเขือใส่ผักอะไรก็ได้ ได้ทุกอย่างนะคะ เอามาใช้อย่างเงี้ย ใช้จนหมดถังแล้วก็เราก็แช่ใหม่ นี่เป็นพริกของป้ากิ๊ก กำลังออกดอกติดเมล็ดเยอะมาก คิดว่าจะเอามาเพาะอีกนะคะพริกจินดาแดงที่ซื้อมากิน เพราะว่าเพาะง่ายแล้วก็จะเอาไว้แจก เอฟ ซี เอาไปปลูก คนละสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นแล้วแต่ใครจะขยันเนาะเนี่ยดีค่ะดีมากๆเลยจินดาแดงเนี่ย เพาะง่ายโตโตเร็ว แล้วก็ติดเมล็ดเมล็ดเร็วมากอันนี้เป็นกะเพรานะคะ กะเพราก็ใส่ได้กะเพรานี่ป้ากิ๊กโอ้โหบ้านป้ากิ๊กผัดกะเพราบ่อยมากๆเพราะว่า ทั้งลูกทั้งหลานเนาะผัดรวมกันอ่าเขา ผัดเผื่อเด็กด้วยนะไม่ต้องใส่พริก <laughs> ที่บ้านก็ทานพริกน้อยผู้ใหญ่ก็พริกนิดหน่อยเนี่ยเด็ดบ่อยๆต้นเดียวนะคะที่ปลูกให้ดูว่าปลูกกะเพรายังไงให้เป็นพุ่มเป็นต้น เป็นทรงเป็นพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ ก็ใช้วิธีนี้แหละเด็ดเด็ดเด็ดปล่อยไปก็จะเป็นพุ่มแตกออกแตกออกไปเรื่อยๆนะคะปลูกต้นเดียวอย่างเงี้ย
ต้นก็แก่เลย
เนี่ย พอแก่ มากๆโทรมก่อนแล้วก็มาตัดแต่ง แต่ต้นนี้แก่แล้วนะคะแก่แล้วจะตัดแต่งก็ไม่ได้ตัดแต่งป้ากิ๊กเอาฮอร์โมนพ่น ออกมาเขียวเหมือนเดิมอีก ฮอร์โมนที่ เนี่ยฮอร์โมนขวดอย่างเงี้ย อาหารพืชนะคะ เรียกง่ายๆก็คืออาหารพืช ฮอร์โมนนี่จะเอาออกแล้ว เราไม่ได้จดทะเบียนอะไรเนาะ ไม่ได้ขออนุญาตอะไร เป็นการ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่ทำเอง แนะนำหน่อยนะคะ รวดเลยเนาะ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าสีเข้มๆแก่ๆอย่าตกใจนะคะ เพราะว่าเขาแก่ตัวจุลินทรีย์เนี่ยออกลูกออกเต้ามวลเข้าหนาแน่น พอหนาแน่นก็จะสีเข้มขึ้นเข้มขึ้นก็ออกไปน้ำตาลนิดๆ เราก็เอาไปขยาย ใส่ไปนิดเดียวก็จะ ทำให้น้ำของเรานะแดงขึ้นมาอีกใหม่ได้ พอแดงเข้าแดงเข้าแดงช้ำๆช้ำๆก็จะกลายเป็นแดงออกเข้มๆอย่างนี้ เพราะว่ามวลจุลินทรีย์เขาหนาแน่นค่ะ ใช้ดีเหมือนเดิม นะ ใช้ได้เหมือนเดิม น้ำส้มควันไม้วันนี้มีสินค้าโชว์หน่อยนะคะ ฮอร์โมนหรือว่าอาหารพืช ฮิวมัส มูลค้างคาว คนที่ใช้ประจำก็รู้แต่คนที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่เห็น อันนี้สินค้าตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เอฟ ซี เขา เขาอยากได้ แล้วก็ติดต่อเข้ามาปรากฏว่าแนะนำไปซื้อไปหลายคนแล้วนะคะ คนบางคนเอาขุยมะพร้าวห้า เอาขี้วัวห้า บางคนอย่างละสิบเลย ส่งไปลังใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้แกลบดำ แกลบดำ ขี้วัวนี่เป็นขี้วัวป่นนะคะ ป่นเอาไปใช้ได้เลยผสมดินปลูกได้เลยค่ะ ขุยมะพร้าวนี่ก็ใครจะแช่น้ำล้างน้ำก็เอาไปล้างอย่างที่ป้ากิ๊กบอกใส่ถังแล้วก็บีบออกมาเหมือนกะทิ เหมือนกากมะพร้าวอย่างนั้นอ่ะ ก็จะทำให้ล้างง่ายๆ ไม่ต้องไปล้างให้ยุ่งยากนะคะ ไม่เลอะเทอะ เพราะว่าเขาลอยขึ้นมาแล้วก็ช้อนบีบออกบีบออก แช่ไว้หนึ่งคืนก่อน แล้วก็ถ้าอยากจะปลูก อยากจะเพาะเมล็ดหรือปลูกต้นอ่อนเนาะ ก็ใช้พวกนี้ ไม่ต้องไปซื้อไปตะเวนหา แต่ว่าถ้าใครหาซื้อได้ง่ายๆ แถวบ้านก็ซื้อแถวบ้านนะคะ แต่ว่าใครที่ไกลจากร้านค้าต้องขับรถไปตะเวนอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ย กว่าจะได้ของครบบางทีเผลอๆไม่ครบ หมดค่าน้ำมันไป สองร้อยสามร้อย ตากแดดจนหัวแดงอีกขี้เกียจไปตากแดด กดโทรศัพท์สั่งมาเลยค่ะ กดมาที่ป้ากิ๊กส่งไปถึงประตูบ้านเลยนะคะ วันนี้ที่จริงป้ากิ๊กไม่ได้ไม่ไม่ได้เน้นจะมาทำคลิปอะไรมากมาย แต่อยากจะมาแจกค่ะ อยากแจกมากเลย นี่นะคะ เดี๋ยวใส่ไปในสินค้าที่สั่งมา ตัวนี้เป็นโอ้โหว่าจะยกต้นมาให้ดูสูง เอาใกล้ๆนี่ก็มี อันนี้เป็นถั่วพร้า ใครไม่เคยเห็นไปกดใน YouTube นะคะ ไปกดดูว่าถั่วพร้าเป็นยังไง เดี๋ยวจะยกต้นให้ดู อันนี้ ไม่มีที่สูง ไม่มีต้นไม้สูงๆให้ปีนป่าย ไม่ให้เลื้อยก็ ก็สามารถที่จะปลูกได้ เพราะป้ากิ๊กไปดูแล้วต้นสูงประมาณนี้ก็ออกฝักแล้วค่ะ นะ ประมาณสัก ขาเราเนี่ย โคนขาเราก็ออกฝักแล้วออกฝักเต็มเลย เป็นถั่วพร้า
ต้นพร้าต้นพร้ารอเรือและรอลิง
ก็ไปพิมพ์ดู ถั่วพร้า พอรออาพราไม่โทพระ ถั่วพระ มีดพระ พระอิโต้นะคะ เนี่ยป้ากิ๊กก็จะแจกไปอย่างนี้นะ แล้วก็ ผักชีอู้อยากแจกมากมีความสุขค่ะ ได้แจกเมล็ดผักชี เพราะว่าเป็นเจ้าแม่ผักชีเนาะ <laughs> ชอบแจกมากๆ ใครป้ากิ๊กไม่ได้ถามนะคะ ไม่สนใจด้วย สั่งสินค้ามาป้ากิ๊กก็แหมะลงในลังเลยอันเนี้ย แต่โปรโมชั่นใหม่นี้นะคะ จะใส่นี่ถั่วเล็บหมี ที่พูดว่าจะใส่ให้คนละฝักคนละฝัก แต่คนมือเติบอะเนาะที่จริงใส่ให้คนละสองฝักไปแล้วนะคะ ทุกคนที่ได้รับแจกไปก็ป้ากิ๊กจะใส่ไปสองฝักใส่ถุงแล้วก็เอาไปอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เป็นไง แฮปปี้ไหม ใครไม่อยากได้ตัวนี้ไม่มีต้นไม้ก็ไม่ต้องเอาไปต้องบอกป้ากิ๊กว่าหนูไม่เอาถั่วเล็บหมีนะคะ เพราะว่าหนูไม่มีต้นไม้ให้เขาเลื้อย หนูอยู่คอนโด หนูอยู่ ห้องเช่าเล็กๆ อะไรก็ว่ามานะคะ ไม่ต้องเอาไป เอาไว้ให้คนอื่นปลูก แต่อันนี้เอาไปได้ค่ะ ปลูกในกระถางได้ ผักชีไทย แล้วก็ ถั่วพระ ผักชีไทยป้ากิ๊กขี้เกียจเขียนป้ากิ๊กก็เขียนว่าชีไทยชีไทย มี เอฟ ซี ถามมาว่าชีไทยนี่คืออะไรป้ากิ๊ก ชีไทยก็คือผักชีไทยนะคะ พูดสั้นๆ ไม่อยากพูดยาวเนาะ ผักชีจากป้ากิ๊กนะ นี่ป้ากิ๊กซื้อมาอย่างนี้ วันนี้ขอคุยหน่อยนะ ทำคลิปปลูกไปแล้วอยากจะคุยหลายเรื่อง จะซื้อมาตลอดเวลาหมดซื้อหมดซื้อนะคะ เต็มใจซื้อเต็มใจแจก เพราะชอบแจกมากๆเลยอยากให้ทุกคนปลูกไว้กิน ทุกคนทุกบ้านนะคะ ปลูกผักชีใส่กับข้าว ใส่ต้มจืด ใส่ยำ ใส่ใส่ทุกอย่างที่อยากใส่กินเป็นผักสดก็ได้เนาะเวลาป้ากิ๊กไปซื้ออายุเขาก็จะบอกไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยรับรองว่างอกไม่มีเมล็ดผักชีเก่าป้ากิ๊กไม่ได้ไปซื้อเป็นกิโลมาแจกนะคะ ไปหยิบถุงมาวันสิ้นใช้ทำพันธุ์ ศูนย์สามทับสองห้าหก เจ็ด ศูนย์สามนี่ก็คือเดือนเดือนสามก็คือเดือนมีนานะคะ ทับสองห้าหกเจ็ดก็คือหมดอายุปีหกเจ็ดเดือนมีนาปีหกเจ็ด เนี่ย ไม่ถึงแล้วค่ะแจกเดือนเดียวก็หมดแล้วเดี๋ยวก็ไปซื้อมาใหม่อีก นะอันนี้มีความสุขกับการให้ นะคะอันนี้ก็ซื้อมา ซื้อมาปลูกแต่ว่า เยอะเกินก็จะแจกไปให้หมดส่วนตัวนี้ตัวเล็บหมีนะคะ โอ้โหแจกได้ตลอดปี เต็มเลยค่ะยังเต็มต้นเลยนะคะทยอยเอาลงมาเอาฝักดำๆลงมาก่อน <laughs> ฝักเขียวๆก็ต้มกินค่ะ โอเคแล้วมีอะไรอีกไหมพอเอาจะยกให้ดูถั่วพระนี่ค่ะ นี่ ลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้ให้ไปเปิด YouTube ดูเขาปลูกกันเยอะติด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 กันหนาแน่นแล้วพอสูงขึ้นมาประมาณนี้เขาก็จะออกฝักแล้วก็เป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะ ป้ากิ๊กเห็นแล้วก็ชอบใจก็เลยสั่งมาพอสั่งมาโอ้โหได้มาถุงใหญ่เลย ก็เลยต้อง แจก เอฟ ซี ไปปลูกนะคะ หรือว่าใครไม่อยากได้ถั่วพร้าหนูเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมป้ากิ๊กขออย่างอื่นก็บอกมากันแล้วกันว่าอยากได้ผักชนิดไหน เมล็ดผักป้ากิ๊กมีมากมากกว่าร้านค้าอีกนะคะ <laughs> ไม่ได้โม้ไม่ได้คุยเล่นๆนะคะ เมล็ดผักนี่เยอะจริงๆ อยากได้ก็คือให้สามอย่างเนาะใครไม่เอาถั่วพร้าก็ขออย่างอื่นมากันแล้วกันค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ